สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ส่องทะเบียนรถนายกเศรษฐา นั่งเข้าทำเนียบเป็นครั้งแรก ส่องทะเบียนรถนายกเศรษฐา นั่งเข้าทำเนียบครั้งแรกหารือบิ๊กตู่ถึงตึกไทยคู่ฟ้า โดยเข้าพบพูดคุยกับสามคนพร้อมพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่ สามสิบ ในส่วนของทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา แม้เจ้าหน้าที่และข้าราชการจะเข้าทำงานตามปกติแต่เนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจึงยังไม่มีภารกิจของฝ่ายบริหาร โดยมีรายงานว่าในวันนี้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จะเดินทางมาพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม เป็นการส่วนตัว คาดเป็นการมากราบสวัสดีผู้ใหญ่และขอรับคำแนะนำเพื่อการทำงานต่อไป จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาสวมสูทสีกรมท่า นั่งรถเอาผาดสีดำทะเบียน แปด กผ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด กทม เดินทางมาถึงเพื่อเข้าพบพลเอกประยุทธ์ โดยเดินทางมาเพียงคนเดียวและมีพลตำรวจเอกวทัญญู วิทยโผโลไทย อดีตนายตำรวจติดตามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนั่งมาด้านหน้า โดยมีรายงานว่าการพบปะหารือกันครั้งนี้จะมีเพียงพลเอกประยุทธ์และนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ